มาพี่น้อง พาเกี่ยวข้าวนี่ เห็นไหม ข่อยสิลงมือเกี่ยวให้เบิ่งได้บาดนี่ จักสิได้บ่ได้เด้อซั่น มา
เอามาค่ะ
จะลองดิ นี่ จะพาเกี่ยวข้าว โอ๊ย สิไปตรงใดเนาะนี่เนาะ สิเกี่ยวหม่องใดเนาะ เดี๋ยว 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 เอาไล่นี่
นั่นแหละ ตั้งหันละค่ะ เออ นั่นแหละ มันได้ที่ภูเขา
นี่ เฮ้ย มาเบิ่งเด้อวิว เบิ่งดูคุณครูได้บ่ ได้บ่วิวนี่ ได้บ่ มา เห็นไหม
โอเคเลยอ่ะ
ได้ไหม
สวย สวยอยู่
อ๋อ พี่น้องเอ้ย ลุยป่าเขา คือบ่ คือบ่คุณครู
คือ
เราพวก